มัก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 
นางงามกู
มัก
อีหล่ะ คนลูก คนลูก คนรู้คนลูนอีหล่าคิดฮอดแม่บ่ลูกคนหูคนลูน คนหูขี้เหม็นนะอุ้ยแน่ พูดนะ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  บ่ได้หมุนดอกบ่ได้หมุนดี
เที่ยเฮ็ดหยัง เที่ยหยอกหรือเที่ยเฮ็ดหยัง
หยอก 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 เออเออโอ๊ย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 บ่เหลือ เออ เออเออ เออ นี่จะแม่นนิสัยเนาะ คันแขว หันหน้ามาทางนี้สิขา หันหน้ามาทางนี้สิขา มุก มุกนั่น นั่น มองใดมันสะอาดอีกสกปรกอีกขจับบ่ได้เด้ เออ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  เอาลงไป เอาลงไป แม่นบ่ค้ำบ่คูณ พุ่นน่ะ
แม่จะวางสั่นแม่ต้องว่าคำคูณแม่ หยาบปานใดก็ว่าคูณโลดเอา
โอ้ยอีหล่ากูมาค้ำมาคูณแท้ลูกอีแม่อืมมาค้ำมาคูณกระดอกกระเดี่ยแท้สู มาทำลายข้าวของดีแท้ลูกหืม <laughs> จังซี่ติจังถูก <laughs> เฮ็ดผิดปานใดก็ว่าถูกติล่ะ
ฟังรู้เรื่องก็ฟังรู้เรื่อง
เฮ็ดผิดปานใดก็ว่าถูกก็ว่าดีโอ้ยคนหูคนคูณ
ย่องเอาเด้
คนหลู่คนหลูนคนดีคนเจ๋งคนดื้อคนเมินโอ้ยมาเป็นตาฮักตาแพงแท้ลูก โอ้ยจะเป็นงาน
มักย่องเด้
จะเป็นเฮ็ดงานดีเนาะโอ้ยอีหล่ากูดาราซีรีส์ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยมาเอาไปเลี้ยงซอยกันพี่น้อง มาเอาไปเลี้ยงซอยกันแมวเฒ่านะพี่น้อง แมวทำหมันแมวตัดมดลูกพี่น้อง ก็ที่อารมณ์ประมาณนี้ล่ะค่ะ อารมณ์หนูไม่จอย อารมณ์หนูจอยหรือไม่จอยหนูก็ทำลายข้าวของ ทำไมหนูค้ำหนูคูณ ทำไมหนูค้ำหนูคูณ ดาราซีรีส์ของแม่โอ้ยดากเลยเนี่ยดากเลยเนี่ยโอ้ยดากเลยเนี่ยดากเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ยเกมเป็นคำเกมเป็นคูณลูกคำลูกคูณ ลูกคำลูกคูณ ลูกดื้อลูกมึน แมว หนูรำคาญคุณแม่ใช่ไหม ไม่มีสิทธิ์ที่จะรำคาญนะคะ ถ้าไม่มีคุณแม่หนูก็เหงา คุณแม่จากไปสองวันยังเหงาเลย จุกกู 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 โอเค โอเค เดี๋ยวจะมีอะไรให้เล่น เดี๋ยวจะเอาของเล่นมาหยอกอยู่ ไม่ได้หยอกอีเท่าหลายวันแล้ว โอเค จุกกู หมก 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 คุณอะตาทำไมแดงล่ะ ตา ตามันถือแสงแล้วมันสิเป็นแดงๆ ตาหนูทำไมหลายสีจัง เดี๋ยวจะผุนรูให้ ผุนรูหูให้ ผุนไหม มุก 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 เอิ้นอยู่ได้สิว่าติ เอ้ย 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 อีเฒ่าหยาบหยาง เฒ่าหยาบหยางก็ไม่สูง คนลูกคนลุ้น ไขมันทั้งนั้นเด้นี่ มันเป็นของดีเด้นี่
อ้วน
อืม อ้วนจังเลยเดี๋ยวนี้กินก็เก่ง อะไรก็เก่ง
กินอาหารทะเลอ้วน
อืม กินอาหารทะเลชุดด้วยนะเนี่ย ชอบอาหารทะเล ทำอย่างกับคุณแม่ไปทำงานไอ้ ไอ้ในทะเลอย่างนั้นแหละ คุณแม่จะผลิตเงินมาซื้ออาหารทะเลได้ไงอ่ะ มันแพง เข้าใจไหม ไปรู้จักอาหารทะเลตั้งแต่เมื่อไหร่ หืม หืม หันมา หันมาทางนี้ หมามุก หมามุก ไป ออดหลอด อย่าบอกด้วยว่าปวดขี่ มีแต่กินกับขี้ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยเหรอหืม บอกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยนะ วันเนี้ย คุณแม่จะไปเหมาอาหารทะเลมาให้หนู เป็นเดือนเป็นปีเลยทีละ จะตุนให้หนูอ้วนเลยล่ะ เนาะ เนาะ หนูจะกินอาหารทะเลคุณแม่หนูชอบกุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งสดๆ เนื้อหวานหวาน หอยแมลงภู่แซ่บๆ น่ะ ถ้าแม่ว่าองค์สี่เรือเบิ่งหน้า แสดงว่าหูภาษาคน แม่นบ่ ใช่ไหม จะไปเลียไอ้นั่นดี ท่านผู้ชมชมอยู่มันน่าเกลียด มันน่าเกลียดนะคะ แม่สัมภาษณ์หน่อยได้ไหม ตั้งแต่หนูเป็นนางเอกซีรีส์มาเนี่ย หนูเป็นไงมั่งชีวิตหนูอ่ะอือชีวิตหนูเป็นไงมั่งมะมุก ชีวิตหนูโด่งดังมากเลยนะตอนเนี้ยในโลกโซเชียลอะ <laughs> ใน ติ๊กต็อก หนูก็มีแล้วนะ ท่านผู้ชมไปดูหนูได้นะใน ติ๊กต็อก อะ ใน ติ๊กต็อก หนูก็มีนะคะ ท่านผู้ชม หนูเล่น ติ๊กต็อก ด้วยล่ะ หนูชอบเล่น ติ๊กต็อก จุกกู หนูเล่น YouTube หนูก็เล่น ติ๊กต็อก หนูก็เล่น หนูเป็นดาราซีรีส์แล้วนะคะ ท่านผู้ชม เจอกันใหม่นะคะ ท่านผู้ชม วันนี้พอแค่นี้นะคะ หนูรู้สึกจะปวดมะอึแล้วค่ะ มาลูกมา ไปมะอึ ไปลูกไป ไปมะอึนะคะ อึแล้วค่อยเข้ามาเล่นกับคุณแม่นะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้น้องมะมุกด้วยนะคะ จะได้เจอน้องมะมุกทุกคลิปค่ะ วันนี้หนูขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มุกมุก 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 มุกมุก